มรสวัสดีครับ ต้องดำเนินคดีด้วยจะได้เป็นแบบอย่างใช่ครับ นะครับ เขาเรียกว่า นารีพิฆาตฮะ นารีพิฆาต พิฆาตพระจะสึกพระครับ จะดึงพระลงสู่เพศต่ำเวียนต่ำจากบรรพชิตมาสึกเพื่อเป็นฆราวาส เหมือนกับฆ่า ภิกษุในทางวินัยฮะ ให้ตกหล่นลงมานะครับ ร้ายแรงนะครับร้ายแรง นะครับ ที่จริงถ้าไปเจอภิกษุไม่ดีโดยตัวต่อตัวต่อตัวเนี่ยจริงๆเนี่ย ถ้าผู้หญิงจะอ้างอย่างนั้นเนี่ยหนึ่งคุณคือคนไปทำให้มันเกิด วิบากกรรมสมบูรณ์ นะครับ ส่วนถ้ามีนักบวชที่ท่าน ยังไม่มีศีลมีธรรมเข้าไปแล้ว ปฏิบัติไม่ดีไม่ชอบเนี่ย รายงาน ไปผู้ที่ เขารับผิดชอบเลยครับ ไม่ใช่คุณนะครับคุณหมออ้วกครับไม่ใช่คุณ คุณ มีจิตอาสาจะทำอะไรในสังคมนี้มีอีกเยอะแยะ แต่ออกจาก ศาสนาเถอะครับอย่าไปเล่นเลย นะครับ สวัสดีครับคุณทองศรีครับผมนะครับ คุณวีรพลครับมือปราบสัมภเวสีตอนนี้เอาคืนแล้วนะครับโดนเอาคืนแล้วครับ ก็ตั้งชื่อตัวเองว่ามือปราบสัมภเวสี ไม่ปราบพระเข้าวัด นะครับมันมาได้ยังไงอะทางไปทางมาของคุณมาได้ยังไง หรือคุณกำลังเป็นศาล ตัดสินใครอย่างไว คุณจะตัดสินใครว่าใครผิดใครถูก หรือคุณจะมีเป็นกระบวนการหนึ่งเพื่อจะไปสอบสวนมีการล่อซื้อ มีการจะไปตรวจสอบพระนี่มันฟังแล้วมันรับไม่ได้ครับ รับไม่ได้ นะครับ คุณก็ไปปราบสัมภเว สีของอะไรของคุณก็ทำไปไปปราบผีไปอะไรก็ทำไป นะครับ มันเป็นความเชื่อของคุณ นะครับ จริงๆคุณก็เชื่อเรื่องหนึ่งอยู่นะ ชอบไป ปราบไปทำลายสิ่งนั้นไม่มีสิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนั้นไม่ดีของเขาอ่ะ แต่คุณก็เชื่อเรื่องวิญญาณแต่คุณก็ยังเชื่อเรื่องวิญญาณ เช่นไปตรงไหนมีอะไรเนี่ยจะอ้วกจะอ้วก นะครับแบบนี้ ดูอาจจะดูสกปรกหน่อยนะเจอวิญญาณแล้วอ้วกอ่ะ จริงๆคุณก็เรื่อง เชื่อในสิ่งเหล่านี้ ทำไมถ้าคุณไม่เชื่อในสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณจะให้สัมมาทิฏฐิของเขาเนี่ย คุณไม่ควรจะบอกว่าถ้าผมไปเจออะไรแล้วมันจะอ้วกเนี่ยแสดงว่ามีจริงคุณก็ต้องเชื่อเรื่องนี้อยู่ คุณก็ออกจากความงมงายไม่ได้ เพราะว่าคุณพยายามต่อต้านเขาไงแต่ถ้าคุณมานิ่มๆไม่ต้องต่อต้าน ถ้าคุณพูดอะไรมันก็น่าเชื่อถืออ๋อเนี่ยผมสัมผัสได้นะสัมผัสได้สัมผัสอะไร คุณสัมผัสอะไร ถ้าคุณบอกสัมผัสวิญญาณของคนตายคุณก็อยู่ในกลุ่มของเขาด้วย ถูกต้องไหมครับถ้าเห็นด้วยกดอะไรดีไม่ได้กดอะไรไม่ค่อยได้กดนะ กด3นะครับอ่ะ คุณจะออกก็ออกไม่หมด คุณไล่ทุบศาลของเขาว่างมงาย ไม่มีผีไม่มีอะไรแต่คุณก็แสดงสัญลักษณ์ว่าถ้าผมไปเจอสิ่งแบบนี้ผมจะอ้วกผมจะอ้วก มีจริงวันนี้ไม่มีเนี่ยไม่มีครับถ้ามีผมจะอ้วกแน่อ้าว สรุปคุณก็ยังอยู่กับพวกเขาเหมือนเดิม ก็เลยไม่รู้ว่า คุณทำไปเพราะอะไรครับ ย้อนแย้งครับย้อนแย้งครับย้อนแย้งอะ ผมก็เห็นอยู่อย่างนี้นานแล้วแต่ผมก็ไม่ได้พูดว่า ตัวคุณอ่ะมันย้อนแย้ง คุณต้องไม่เชื่อผีสางเลย แต่คุณก็จะปราบผี แต่คุณก็กลับ ไปบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เชื่อไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ไม่มี ไปทุบศาลนั่นศาลนี่ คือมันเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลได้ครับแต่คุณก็จะไป ไล่ทุบของคนอื่นไม่ได้ คุณทุบในบ้านคุณไม่มีใครว่า เพราะคุณเชื่อ นะครับ ส่วนคนอื่นที่เขามีความเชื่ออะไรของเขาอยู่เนี่ย ทิฏฐิความเชื่อการเห็นผิดเนี่ย มันมีกำลังครับ คุณไม่ใช่พระพุทธเจ้าครับที่จะไปชี้ให้คนเห็นตาสว่างเห็นธรรมเลย คุณจะให้ปัญญาเขายังไง คุณให้ปัญญาเขาไม่ใช่คุณไปให้ เกิดการ อาฆาตพยาบาทกัน คุณผิดหลักศาสนาอยู่แล้ว ศาสนาพระพุทธองค์ จะแบ่งระหว่างสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิ พระองค์จะใช้คำนี้สอนแบบนี้กับสาวกพระองค์เท่านั้นเพราะว่าสาวก ยึดเขาเรียกว่าอย่างลงมั่นในพระองค์ พระองค์ไม่เอาคำนี้ไปพูดใส่ผู้อื่น พระองค์ไม่เอาคำนี้ไปพูดในบุคคลที่เขาไม่ศรัทธา เช่นเขาไม่ศรัทธา เขายังไม่ศรัทธาไม่เคยได้ฟังไม่สดับพระพุทธเจ้าอ่ะ เขายังไม่รู้เรื่องเลยปัญญาก็ยังไม่เห็นด้วย แต่คุณไปชี้อ่ะไอ้นี่มิจฉามิจฉา เมื่อเขายังไม่รู้เรื่อง คุณไปทำลายความเชื่อความคิดเขาอ่ะ คุณก็ไม่ได้มีประโยชน์คุณไม่ได้ให้ปัญญาคุณให้ปัญญาคุณไม่เป็นคุณไปทำลายอย่างเดียว ไม่ได้ ทิฏฐิคนเราเนี่ยมันแก้ไขยาก เขาเชื่อสิ่งเหล่านั้นมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย คุณต้องให้ปัญญายังไงให้เขามีสัมมาทิฏฐิ ไม่ใช่คุณไม่ได้ให้ปัญญาเขาเลยแต่คุณไปขวางเลยว่าอันนี้ไม่ถูก อันนี้ไม่ใช่แล้วเขาจะตามคุณได้ยังไงเพราะคุณไม่ได้ให้ปัญญาเขาแต่ไปข่มขู่ไปทุบสมมติเนี่ย นะครับ คุณต้องพูดสิ่งแบบนี้กับกลุ่มบุคคลที่เขาเห็นแบบเดียวกันกับคุณ มันก็เลยจะไม่มีปัญหาแต่คุณไปทำอย่างนี้กับคนที่ไม่เชื่อคุณ มันก็มีปัญหา นะครับ อย่าทำลายศรัทธาผู้อื่น โดยคุณไม่มีปัญญาให้เขารู้ได้ดีกว่า มันก็เป็นสงครามย่อยๆเกิดขึ้น นะครับเป็นสงครามย่อยๆเกิดขึ้น นะครับ สวัสดีครับคุณดมูลครับผมนะครับ คุณศรีมูลทองคุณคู่นะครับ คุณวิรพลนะสวัสดีนะครับคุณช่างแม่งสวัสดีครับสังเกตดีๆนะครับขนาดพระมหาไพวันพระมหาสมปองนั้นก็เช่นกันกระบวนการทำลายพระสงฆ์ด้วยกันยกยอให้หลงไหล ในชื่อเสียงก่อนจากนั้นกระบวนการก็จะเสียบเข้าไป ด้วยข้อเสียที่มองเห็น เป็นเหตุสุดท้ายก็ต้องสึกใช่ครับ คุณช่างแม่งพูดถูกครับ นะครับ คุณช่างแม่งพูดถูกนะปัญญาสำคัญที่สุดครับ เราจะให้ปัญญาใครเพื่อจะเปลี่ยนแปลงศรัทธาเดิมของเขา ให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาเชื่ออยู่มันไม่ได้นำไปสู่การดับทุกข์ ให้เห็นปัญญาอย่างนี้ นะครับแต่ถ้าท่านไม่สามารถโน้มน้าวจิตใจเขาไปสู่สัมมาทิฏฐิได้ ท่านก็อย่าไปพูดเพื่อหักหานน้ำใจ หลักการพระพุทธเจ้ามีไว้หมดครับ พุทธองค์ไม่เคยไปพูดชี้ กับสำนักอื่นว่าอันนี้ผิดอันนี้ผิดอันนี้ผิด ฉันรู้อันนี้ผิดพระองค์จะไม่พูดต่อให้คำใดหลักการพูดคำข้อที่5ของหลักการพูดว่า ข้อที่5หรือข้อที่6ข้อที่เนี่ยประมาณนะประมาณข้อที่4ประมาณว่า ถ้าสิ่งที่พูดไปอ่ะแม้จะเป็นความจริงแต่ถ้าพูดไปไม่ได้ประโยชน์ไม่มีประโยชน์พระองค์จะไม่พูดเลย เพราะ สิ่งที่พูดไปนั่นน่ะ อาจจะไป คัดง้างกับความศรัทธาของผู้นั้นอยู่ เขาก็จะต่อต้านคำพระพุทธเจ้า เพราะเขาเชื่อปฏิบัติมายาวนานพระองค์จึงจะไม่ใช้หลักการพูดแบบนี้ ดังนั้นพระองค์ก็จะไปให้สาวกที่ มีดวงตาเห็นธรรมแล้วเพื่อจะให้เห็นข้อเท็จจริง ต่อให้พระอรหันต์อยู่ก็ตามพระพุทธเจ้าไปนะครับ เช่นพระโมคคัลลานะ เถระพระสารีบุตรเถระ ก็ยังตามฟังพระพุทธเจ้าอยู่นะครับแม้ท่านจะเป็นพระอรหันต์ไปแล้ว เพราะว่า แนวทางปก สิ่งที่ยังไม่รู้คือแนวทางการปกครอง อะไรต่างๆหรือสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับธรรมชาติอะไรต่างๆที่นอกเหนือจาก สอนวิธีการละกิเลสเนี่ยเพราะว่าท่าน พระ อรหันต์ก็คือ หมดกิจที่จะต้องทำอีกแล้วเพื่อจะให้สิ้น ราคะโทสะโมหะไม่ต้องมีมันไม่มีแล้วอ่ะ เรียกว่าสิ้น สิ่งที่ควรทำเนี่ยหมดแล้ว แต่ในทางปกครอง ในการดำรงอยู่เพื่อจะ อบรมสั่งสอนพระมาใหม่ภิกษุมาใหม่ หรือแนวทางการปฏิบัติแนวทางอะไรที่ บางครั้ง พระสารีบุตรไป เห็นอย่างหนึ่งอย่างใดกับอัญญเลถีเนี่ย ท่านก็ยังเก็บมาทูลถามพระพุทธเจ้าเลย เป็นต้นนะครับ นะฮะ เพราะการดำรงอยู่ในชีวิตมนุษย์เนี่ยมันยังไปเจอกฎระเบียบของมนุษย์อีกมากมาย เพราะทุกคนไม่ใช่สัพพัญญู พระอรหันต์ไม่ใช่สัพพัญญูนะครับ สัพพัญญูรู้ทุกเรื่องน้อมจิตไปจะรู้อะไรได้หมดมีแต่ คุณสมบัติของ พระพุทธเจ้าเท่านั้น นะครับ เรียกว่าสัพพัญญู รู้ทุกเรื่องที่ท่านอยากรู้นะครับ แต่งานนี้พลาดอย่างที่ผมว่าครับเพราะว่าทีมงานทั้งหมดไม่มีการเตือนกันได้ในเรื่องนี้ เพราะทุกคนไม่รู้จักคำไม่รู้จัก หลวงตาไม่รู้จักหลวงปู่ คือไม่กูไม่ได้อยู่ในวงการนี้กูไม่รู้หรอกพระคือใคร อายุเท่าไหร่มีชื่ออะไรใช่ครับแต่คุณเป็นชาวพุทธไหมล่ะ การไม่รู้เนี่ยอันดับแรกต้องทำยังไงครับจะรู้ครับคุณต้องค้นคว้า หา ค้นหา ชื่อท่าน มีบุคคลในจังหวัดไหนท่านอยู่จังหวัดไหน ท่านมีเพื่อนรู้จักในจังหวัดนั้นไหมผู้หลักผู้ใหญ่ไปสอบถามขอโทษครับ หลวงตาหลวงปู่แสงเนี่ย ผมไม่รู้จักจริงๆครับท่านเป็นยังไงบ้าง คุณไม่มีเบอร์โทรไม่มีอะไรโทรไปถามเขาเลยครับ หรือคนใกล้ชิดก็ไม่รู้จัก ไม่น่าใช่ สายปฏิบัติสาย หลวงปู่มั่น สายหลวงปู่มั่นมีเยอะแยะสายพัฒนานัก เขาเรียกว่านักอะไรนักปฏิบัติ พระปฏิบัติ นะครับพระปฏิบัติ หรือภาษานี้เขาเรียกว่า ธรรมยุทธ์ นะครับ ที่มีความเคร่งครัด นะ แต่ตอนนี้เนื่องจากท่านก็ ชราภาพแล้วก็ต้องอยู่ ในที่ตั้งเป็นหลักนะครับในที่ตั้งเป็นหลัก หมาปอ คุณทองศรีบอกว่าพูดตรงๆเลยนะครับอาจารย์ตัวหมาปอกับน้ำเน่ามีศีลห้าหรือเปล่าเพราะว่า แต่ละวันออกมาด่าหยาบคายใช่ ก็คือความคำพูดของเขาเนี่ยเขาพูดในลักษณะแบบนี้บ่อยๆในคำหยาบ นะครับคำสบถคำอะไรมากมายจนมันเป็นความเคยชิน ความเคยชินในปาก ความเคยชินในปาก พูดยังไงปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาเลย ต้องระวังนะครับเพราะว่า วาจาไม่สะอาดอยู่แล้วล่ะ ว่าวจีกรรมที่ไม่สะอาดก็มีนะครับก็คือหนึ่งก็คือมุสา สองก็คือ คำหยาบ พูดคำหยาบ สามก็คือพูดส่อเสียด ยั่วยุให้คน แตกกันน่ะ สี่ก็คือพูดเพ้อเจ้อ พูดหาที่อ้างอิงไม่ได้พูดทำให้เสียเวลาให้คนได้ยินคำพูดของคุณเนี่ยเสียเวลา ไร้สาระ ไร้ที่อ้างอิง พูดเลื่อยเปื่อย แบบนี้ แต่ข้อที่4นี้ยากครับ ที่พูดเรื่อยเปื่อยเนี่ย ก็คือประมาณว่าถ้าจะพูดไปแล้วไม่มีประโยชน์อย่าพูดดีกว่านั่นเอง ง่ายๆไม่พูดดีกว่าไม่มีประโยชน์ พูดแล้วจะทำให้คนทะเลาะพูดทำให้คน แตกกันพูดทำให้ คนผิดใจกันพูดแล้วนำไปสู่การทะเลาะ ไม่พูดดีกว่า ปิดวาจา แบบนี้ ก็อย่างที่คำถามเมื่อกี้ครับก็คือ เขายังไม่สามารถละอกุศลได้ครับ อกุศลทางวาจาก็บกพร่อง นะครับ แต่ศีลห้าเนี่ยก็คือ ศีลห้ามันก็ไม่ยากนะครับ แต่ฆ่าสัตว์ ทำไม่ได้ก็คือยังไม่ได้ยังทุศีล นะครับ ลักทรัพย์ ก็พอไม่มีถ้าโกงเนี่ย คือเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ผู้อื่นเนี่ยอยากได้ของผู้อื่นเนี่ย มันก็ผิด ในความคิดอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ถึงกับลักทรัพย์ แต่ถ้าความโลภมีก็พอมันผิดไปแล้วครับผิดไปแล้ว ยังไม่ลงมือลักทรัพย์ก็แต่ว่าความโลภมันมีอยู่แล้วนะครับ พอพูดผิดในกามเราไม่รู้ ว่าพอพูดผิดในกามไหม เจ้าชู้ไหม ไป เป็นอะไรไหมอันนี้เราก็ไม่รู้ คนทำหรือไม่ทำก็จะรู้เอง นะครับ มุสาโกหกไหม ถ้า ไม่โกหกแต่คำหยาบมันก็ผิดอีก มันก็เป็นอกุศลอีกนะครับ ดื่มเหล้าไหมล่ะ แบบนั้น นะครับ อันนี้ก็ตอบไม่ได้ว่าศีลห้าครบไหมนะครับ ไพรวันยังให้ถู คนไปกราบไหว้หมา ดีกว่าไพรวันพูด อ๋อ เหรอ ทิดไพรวันน่ะ ยังไปให้ถูเหรอ ให้อะไรนะให้ทู่ น่าจะเขียนผิด <laughs> นะครับ ก็เลยอ่านเดี๋ยวเราให้เขียนมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ โอ้เที่ยงคืนแล้วนะครับเที่ยงคืนแล้วนะครับ อันนี้ ต้องติดตามนะครับผมว่ามันยังมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นในกรณีนี้อีกนานครับ อีกนานเลยครับ นะครับก็อย่าลืมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของชาวพุทธเดิมๆที่ก็เราก็จะมี ยึด ตัวครูบาอาจารย์เป็นหลักดังนั้น เป็นที่เคารพสักการะอย่างนี้อยู่ดังนั้นมันก็จะทำให้เกิดปัญหาอย่างเงี้ย แต่การกระทำของ กลุ่ม หมาปอหมอปลาเนี่ย คือไม่ถูกเลยครับพูดง่ายๆคือ ทำไม่ถูก นะครับ ส่วน กระแสการต่อต้านจะรุนแรงไปถึงไหน จะมีแผ่วลงหรือไม่ก็แล้วแต่ ก็โอเคครับขอขมาบางคนก็แผ่วบางคนก็ให้อภัย นะก็ให้อภัย แต่ต้องดูต่อว่า นะครับมันจะเป็นยังไง แต่เรื่องวิบากกรรมไม่ต้องห่วงนะครับ มันจะมีผล จะส่งใน ปัจจุบันนี้ไหม นะครับ หรือจะส่งในเวลาถัดไป หรือจะส่งในเวลาถัดไปอีก วิบากจะส่งสามแบบครับหนึ่งส่งในปัจจุบันเลย นี่ก็แกก็โดนปัจจุบันอยู่หลายเรื่องเนี่ย นะครับสองถ้ายังไม่ส่งก็เวลาถัดไป ถ้าไม่ส่งอีกเวลาถัดไปอีกนะครับมันก็จะส่งยังไงก็ส่งครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจากกรรมการกระทำเนี่ยยังไงก็ส่งครับ จะส่งช้าส่งเร็ว นะครับ นะครับ <laughs> อ๋อ แอดโอ๊ตบอกว่าดัน 2,000 ไลค์ <laughs> นะครับเนื่องจากเที่ยงคืนแล้วนะแอดโอ๊ตขอบคุณมากเลยครับ ก็ วันนี้ก็ได้ชมกีฬาไทยหลายอย่างครับบอลก็ชนะ 5-0 นะฮะ วอลเลย์บอลหญิงครับเรียกว่า เขา ไม่คู่ควรกับ อาเซียนเนี่ยเพราะว่าในอาเซียนก็บอกว่า มันหลุดออกจากอาเซียนไปเอเชียไปโลกแล้วว่าแล้วต้องมาแข่งกันเนี่ยเรียกว่าโอ้โหนะครับสนุกมะตะกร้อก็สนุกครับ นะครับ ผมก็พอว่างผมก็ จะตามดูย้อนหลังอยู่นะ นักกีฬาไทยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับเพราะว่าเชื่อว่าเดี๋ยวน้องนุ้ยเนี่ยน้องนุ้ยก็มีเรื่องดีๆที่จะมาเล่าอยู่แล้วครับนะครับ ก็ฝากนะส่วนช่วงใดที่มันมียูทูบเบอร์ขึ้นหลายท่าน ก็ไม่ต้องห่วงครับท่านฟังที่ไหนก็ได้ครับนะครับ อาจจะมาฟังอาจารย์ย้อนหลังก็ได้นะครับ นะ เราจะได้ครบถ้วนในบุคคลที่เราติดตามเราชอบนะครับนะฮะ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้แอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับจงเจริญเจริญนะครับทำอะไรก็ขอให้เจริญนะครับ และก็พลาดไม่ได้ก็คือ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ผู้ที่มีหัวใจ มีคุณธรรมอยู่แล้วเนี่ย FC ลุงพลเนี่ยมีหัวใจมีคุณธรรมอยู่แล้ว สัมผัสเรื่องต่างๆเหล่านี้ไม่ยากนักนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ท่านที่มาติดตามทีหลังก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ ทั้งสองช่องนะครับ ทั้งสองช่องนะครับ ขอบคุณมากครับ